ฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 เหมือนจะมาแต้มอ่ะเดี๋ยวจะมีแต้มอ่ะทุกคน อ้าว จุงกระแมงมุมคุณเมียครับผมสวัสดีทุกคนครับ มากู้ลอบกบนะผมเมื่อคืนมาใส่ตอนสองทุ่ม <laughs> นะตอนเย็นไม่ว่างแล้วก็ไม่กล้ามาใส่เลยครับตอนเย็นกลัวกลัวจะเป็นเป้าสายตาครับช่วงนี้เขาเกี่ยวข้าวแล้วก็คนพลุกพล่านเดี๋ยวมันจะหายพี่น้อง ขโมยไม่เยอะหรอกสองเปอร์เซ็นต์ แต่สวย เจอแต่สองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับผมไปเดี๋ยวไปดูกัน ใส่ไว้ห้าอันครับเหยื่อเขียดกับเหยื่อปลาครับผมก็หาจับตามอันนี้แหละ แบบเนี้ยเอามือซาวๆเอามืองมเอา ได้มานิดๆหน่อยๆครับผมไปลุ้นว่าจะได้จะมาไหมไปครับผม คลิปดักหนูเดี๋ยวจะมาเร็วๆนี้รอเขาเกี่ยวข้าวก่อนครับเนี่ยแบบเนี้ยแต่ว่าแถวนี้ไม่มีหนูนะ เนี่ยสำรวจหมดแล้วไม่มีหนูเลยสักรูสักสักอันเดียวครับเจอแต่หนูซิงครับผม ไปเดี๋ยวไปดูกัน รอเกี่ยวข้าวเสร็จเดี๋ยวจะเดินหาใส่ครับ ตอนนั้นน่าจะหาง่ายกว่า เอ้ย เมื่อคืนเห็นกบกระโดดเยอะอยู่นะ เอ้ยมีไหมมาไหมโอ้โหไม่มาครับ มาแต่ปลาครับผม ก็เขียดตัวหนึ่ง วางไว้ก่อนครับ ไม่หายก็ถือว่าดีมากนะครับผม ยังไม่มีคนมา เอ้ยชึบ โอ้โหยังไม่มาครับ นี่ครับมีทั้งเขียดมีทั้งปลา เอาไปใส่เบ็ดก่อนเนาะหาไม้ใส่เบ็ดครับผม <coughs> อ่ะครับเดินต่อครับ มันหมานเด้อ มันหมานมันหมาน คืนเขียดออกเพียบเลยครับพอเริ่มดึกครับ เขียดบางทีส่องไปเหมือนกบมันกระโดดงงงงงโอ้โห ตอนมาหาใส่เบ็ดไม่เจอครับ พอเกี่ยวข้าวเสร็จโอ้โห ออกมาเต็มเลย ตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างครับ เห็นแน่นทำไมมัน เยอะกว่าเดิมล่ะ โอ้โหไม่มาครับ เหมือนเดิมเลย เหมือนเดิมเลยเอาไว้ไว้ก่อน ยังไม่มาครับแต้มยังไม่มา แต้มแรกยังไม่เห็นเลย คือเขาใส่คือ อันนี้โอเคโอ้โหอันนี้เห็นโล่งๆเลยฮะ
เพราะว่าเจ้าภาพต้องการที่จะไปวัดหนึ่งนะครับ วัดแสงเดือนนะครับสถานที่ที่สอง
ไอ้ผมก็ใส่รอบไม่ค่อยจะเป็นด้วยสิ ไอ้ชุบ โอ้ ปลา เราไปใส่เบ็ดครับ เริ่มนับไปนับมาได้แค่สี่ครับ หายหนึ่ง ตรงหนึ่งสอง สามเฮ้ยโอ้ตรงนี้ครับ ตรงนี้อันนึงโอ้ยลืม ผมก็นั่งนับตั้งนานก่อนจะเปิดคลิปนี่ โอ้เฮ้ย ผมใส่ อันนี้ตั้งเยอะนะหายไปไหนอะ เฮ้ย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 เดี๋ยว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 เหมือนจะมาแต้มว่ะเดี๋ยวจะมีแต้มว่ะทุกคน อ้าว หนึ่งแต้มเบาๆครับโอ้โหปลาหายไปเยอะหายไปเยอะเลย ปลาไว้ใส่ไว้หกเจ็ดตัวครับ โดนตัวนี้คือมือหมด ไอ้ยะ มาแล้วครับ แต่ว่าเมื่อคืนได้สองแต้มแล้วเนี่ยผมทำคลิปเรียวแต้มหนึ่งจับได้ตรงข้างบนนู่นครับ มันมุดเข้าไปในรูปู ไอ้ยะนี่แต้มมันสองแต้มครับแต่ว่าไอ้ตัวนั้นปล่อยไปแล้วครับ โอ้ได้จากรุ่นนี้เลยพี่น้องรุ่นตัวใหญ่ไซส์โลยังไม่เจอเลย อ่ะเดี๋ยวไปดูผลงานครับ โอเคครับโอ้โห กบตัวแรกของเช้านี้ครับมันหมานครับผมกับบรรยากาศหมอกลงหนาๆครับ
นางแจ่มนะโรรำ
เฮ้ยโอ้โหเกือบหลุด
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
แต่ว่าตัวมันก็ไม่ใหญ่นะก็ได้รุ่นนี้
ลำดับ
ก็คงต้องปล่อยเหมือนเดิมครับพี่น้อง
นางเมาสนองบุญ
ดูเดี๋ยวขอขอดูตัวก่อนนี่
พร้อมครอบครัว
แอบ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  ตัวเดียวครับ ตัวใหญ่ไม่มาสักทีครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะปล่อยนะครับผม
แม่รถวัน
เหมือนเดิมครับเพราะว่าตัวมันได้เกินครับ ได้แต่รุ่นนี้เลย ใส่สี่ห้าวันก็ได้แต่รุ่นเนี้ยถ้ารวมกันก็น่าจะได้โลนึงนั่นแหละสี่ห้าตัว อ่ะวันละตัวครับอ่ะปล่อย
ปัตนะ ของครอบครัวนะครับ หนึ่งกองนะครับ แม่ปัด
ปล่อยเรียบร้อยแล้วครับผมไป ปลาเนี่ยที่เหลืออยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาไว้ไปใส่เบ็ดนะครับผม ได้อยู่ประมาณสิบตัวนะครับเขียด โอ้นี่เขียดเหลือตัวเดียวครับ เขียดตั้งหลายตัวเหลือตัวเดียวอ่ะโอเคครับผม มีทั้งเขียดก็เขียดได้ได้อยู่ประมาณ เกือบสิบตัวครับ รอบห้าอันอ่ะ ไปเดี๋ยวเราไปใส่กันตอนสายๆทำข้าวลูกเสร็จเดี๋ยวจะแวะไปใส่ครับเดี๋ยวค่อยมาดูผลงานตอนเย็นนะฮะไปครับ เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามไลค์แชร์ด้วยครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ คลิปหนูเร็วๆนี้นะฮะเดี๋ยวรอเกี่ยวข้าวก่อน ได้ใส่แน่นอนครับ